นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธานุสติเมตตาจอสุภังรณัสสติ อิติมาจตุลาลักธากาตบาจวิปัสนาติอิมัสสะธรรมะปริยายัสสะอะโทสาทายสมันเตหิสก,กจังโสตโปตีนะบัดนี้จะได้บรรยายธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีและอนุโมทนาในความตั้งใจดีของท่านผู้จัดรายการซึ่งเปิดโอกาสให้อาตรมาพาพได้มาแสดงธรรม เพื่อเป็นการรักษาจารีตประเพณีของพระบุรพาจารย์ของเราพระบุรพาาจารย์ของเราที่มีบทบาทและมีความสำคัญซึ่งนำความเจริญทางปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรมมาสู่วัดนี้รวมทั้งภาคอีสานทั้งหมด ได้แก่เจ้าพระคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันทูจันทร์ซึ่งวัดปหลมณีวาดกับวัดประฐุมวนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยกให้เป็นที่พำนักอาศัยของพระภิกษุสงฆ์ทางภาคอีสานเพื่อจะได้มาศึกษาเราเรียนนปะปริยัติธรรม และปฏิปัติธรรมโดยมีเจ้าพระคุณบาลีเป็นประเถลระผู้ใหญ่เป็นท่านนำและท่านผู้นี้ภายหลังได้รับสมณศักดิ์อยู่ในระดับสูงถึงขนาดรองเป็นเจ้าคณะรองสมเด็จเป็นเจ้าคุณท่านปล่ม มื่อก่อนนี้ยังไม่มีใครที่ได้รับสมณศักดิ์สูงส่งเหมือนอย่างพระคุณท่านเมื่อท่านมรรณาภาพไปแล้วชาวอีสานซึ่งเป็นลูกหลานมักจะพูดถึงท่านว่าเจ้าพระคุณในโกดหมายถึงว่าท่านบรรณะภาพแล้วได้รับพระราชทานกกดเป็นเกียรติยศเป็นองค์แรกของภาคอีสาน คลันภายหลังท่านเจ้าพระคุณองค์นี้ได้ลุกศิษย์องค์สำคัญสององค์เอ่หนึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดสมหาเทระซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้และเป็นสมเด็จองค์แรกของภาคอีสานแล้วก็เป็นสังฆนายกองค์แรกของคณะสงฆ์ในประเทศไทยสมัยรัชธรรมนูญสง นี่องค์หนึ่งและอีกองค์หนึ่งคือพระอาจารย์เสากันตะสีโลพระอาจารย์เสากันตะสีโลเป็นพระเถระซึ่งสนใจในฝ่ายวิปัสนาธุระดำเนินชีวิตในทางด้านปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสนากรรมฐานโดยตรงโดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและการปกครอง โดยเจ้าพิงเจ้าพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจาร์สิริจันโทจันทนับว่าเป็นดวงประทีบแก้วของภาคอีสานนอกจ,อาจากจะนำการศึกษาทางฝ่ายปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรมนำความเจริญไปสู่ภาคอีสานในทางด้านศาสนศึกษา แล้วก็เย็นยังได้นำหนังสือไทยไปตั้งสอนที่วัดสุป,ปัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแห่งแรกหลังจากนั้นชาวไทยอีสานก็เริ่มอ่านหนังสือไทยออกและเขียนหนังสือไทยเป็นแล้วก็ได้ส่งคนรบุตรเข้ามาศึกษาเล่าเรียนปริยัติธรรมในกรุงเทพพระมหานนครมากขึ้นทุกทีทุกที จนกระทั่งปรากฏว่ามีพระเถรานุเถระทางฝ่ายอีสานมีบทบาทมีความสำคัญในวงการคณะสงฆ์หลายท่านตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้แต่ความจริงบรรดาท่านผู้ฟังเทศทั้งหลายอาจจะได้ยินเพียงในสมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นว่ามีพระกรรมฐาน แต่ความจริงกรรมาฐานทั้งสายอาจารย์มั่นอาจารย์เสานี้มีมาก่อนแล้วกำเนิดคณะ,ะธรรมยุทธ์ในจังหวัดอุบลเกิดขึ้นโดยคณะกรรมาฐานโดยเจ้าพระคุณพระอริยกวีอ่อนซึ่งเด้ถูกสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวะจิรยานาวโรรสไปประดิษฐานคณะธรรมยุทธ์ลงที่วัดศรีอุบลรัตนารามท่านองค์นี้ใน ปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรมไปเผยแพร่ตามแบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่และเราก็เริ่มมีพระกรรมฐานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานั้นมาภายหลังโลกศิษย์ของเจ้าพระคุณองค์นั้นคือพระอาจารย์ศรีทาชยะเสนกซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปุรภารามจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นผู้หนักแน่นในพระกรรมฐานในปฏิบัติกรรมฐานอยู่เงียบๆโดยลำพังองค์เดียวโดยไม่ได้มีการเผยแพร่ให้กว้างฝังออกไปแต่ขั้นมาภายหลังนี้ท่านเจ้าพระคุณอุบาลีได้ศึกษาการปฏิบัติกรรมฐานในสำนักของอาจารย์ศรีธาและเจ้าคุณระอริยกวีอ่อน แล้วก็ได้มาศึกษาปริยัติธรรมในกรุงเทพฯประมหานครได้ข่าวแววแววว่าในตอนต้นไปทำนักอยู่ที่วัดพิชัยญาติคนบุรีแล้วภายหลังก็มีบัญชาให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพหลุมมณีวาดได้มาจัดการศึกษาการปฏิบัติในวัดนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในสมัยที่ท่านเจ้าพระคุณอุบาลียังทรงมีชีวิตอยู่ชื่อเสียงเกียรติยศในการแสดงธรรมหรือการแก้ปัญหาธรรมต่างๆปรากฏว่าท่านเป็นผู้ชาญฉลาดในการให้ความรู้ทางด้านปริยัติและปฏิบัติเพราะฉะนั้นในยุคหลังๆนี้ท่านเจ้าพระคุณองค์นี้ได้มาได้ลูกศิษย์ผู้ใหญ่สององค์ คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศิษสมหาเถระท่านองค์นี้จัดการปกครองการศึกษาทางฝ่ายปริยัติธรรมแต่ทางฝ่ายท่านอาจารย์เสาได้จัดการเผยแพร่ทางผู้ดงกรรมฐานแล้วพวกเราก็มารู้กันว่ากรรมฐานมีเพียงแค่สมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นแต่แท้ที่จริงมีมานานแล้วแต่มาสมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่น โดยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นได้นำคณะออกเดินทุดงไปพักแรมตามถ้ำตามหิวตามสถานที่วิเวกต่างๆแล้วก็ได้สร้างวัดสำนักกรรมฐานขึ้นในภาคอีสานเป็นจำนวนมากจนปรากฏว่ามีจำนวนวัดเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหลายร้อยวัดในภาคอีสานในปัจจุบันนี้ที่นี้เจ้าพระคุณดังที่กล่าวมานั้น ท่านปฏิบัติกร,รมฐานโดยอาศัยอะไรเป็นหลักท่านอาศัยหลักอารักขะกรรมฐานสี่ประการดังพุทธภาสิตที่ได้ยกขึ้นในเบื้องต้นว่าพุทธานุสติเมตตาจะเป็นต้นอารักฐากรรมฐานคือการรมฐานที่พึงสงวนรักษาไว้เป็นข้อปฏิบัติมีอยู่สี่ประการคือหนึ่งพุทธานุสติ ละเล็กถึงคุณของพระพุทธเจ้าสองอ,อสุภะกรรมาฐานพิจารณากายให้เห็นเป็นของอสุภะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสโสโรกปฏิกูลสามการเจริญเมตตาสี่มรณัสติการละเล็กถึงความตาย อันนี้เป็นหลักกรรมฐานที่พระคุณเจ้าดังกล่าวมานั้นได้ยึดเป็นหลักปฏิบัติอันนี้เป็นหลักปฏิบัติกรรมฐานที่มีอยู่ในคำปีพระธรรมพุธธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าตามที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาหรือได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านแนะนำพร่ำสอนหมายถึงการเจริญพุทธคุณ เช่นอย่างเราทำวัดสวดมนต์ช้าเย็ยนเร่ากล่าวคำว่าอิติปิโสพะกวาอารหังสัมมาเป็นต้นอันนี้เป็นการเจริญพุทธคุณเป็นการเจริญพุทธานุสติด้วยบวชสวดมนต์และอีกอย่างหนึ่งการนึกพันานาคุณของพระพุทธเจ้าโดยยึดเอาพระมหากรุณาที่คุณอันยิ่งใหญ่สามประการเป็นหลัก คือหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองคือรู้อริยสัจจะทำทั้งสี่ทุกสมุท,ทยมัยนิโรธมรรคแล้วสอนบุคคลอื่นให้รู้ตามด้วยอันนี้เป็นพระปัญญาคุณพระคุณประการที่สองพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากกิเลตน้อยใหญ่ทั้งปวงแม่กิเลตเท่าทุลีไม่มีเหลือติดอยู่ในพระไทยของพระองค์อันนี้เป็นพระปริสุทธ์ที่คุณเมื่อพระองค์พร้อมด้วยพระคุณทั้งสองประการดังที่กล่าวมาพระคุณที่สามคือพระองค์เป็นผู้มีพระมหากรุณาที่คุณมีพระไทยกว้างขวางเถื่อแผ่แม้พระองค์จะบรรลุคุณธรรมเสวยวิมุตติสุขแล้ว ก็ยังไม่ทรงเห็นแก่ตัวยังสูร้อุตสาห์สละความทุกข์ยากลำบากเ็ดเหนืยส่วนพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาโปรดเปในสัตว์ให้โล้จากบาปบนคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่และเม,มผู้ปฏิบัติตามได้บรรลุมรผลนิพพานตามอย่างพระองค์มีจำนวนไม่น้อยอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ที่ทรงพร้อมด้วยพระคุณอันใหญ่สามประการดังกล่าวมาชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าทีนี้บทปฏิบัติเกี่ยวกับการเจริญกรรมฐานด้วยการเจริญพุทธานุสติตามแบบอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนท่านก็ให้กำหนดรู้ลงที่จิต แล้วก็นึกบริกรรมภาวนาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธการบริกรรมภาวนาพุโทโธเนี่ยเป็นออบายอย่างหนึ่งซึ่งหาสิ่งให้ติดให้จิตของเรายึดมัน่นยิงอยู่ในบางครั้งพระพุทธเจ้าสอนธรรมะให้ปล่อยวางให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ แต่อบายวิธีการปฏิบัติกรรมฐานนั้นต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งให้จิตของเราติดอย่างเหนียวแน่นเช่นคำว่าพุโทโธเป็นต้นวิธีบริกรรมภาวนาพุโทโธท่านแนะนำให้นึกพุโทโธไว้ที่จิตเอาจิตไว้กับพุโทโธด้วยความตั้งใจประครับประคองจิตให้นึกพุโทโธอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรานึกพุโทโธไม่ต้องไปนนกอย่างอื่นแม้แต่คำว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตสู้เมื่อไรจิตจะสว่างไม่ต้องไปนึกหน้าที่มีแต่นึกพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธอย่างเดียวนึกจนกระทั่งจิตตัวคล่องขนาดไหนคล่องขนาดที่เราไม่ได้ตั้งใจจิตของเรานึกพุโทโธเองโดยอัตโนมัติ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าจิตของเราติดกับพุโทโธอย่างเหนียวแน่นแล้วลำพังแต่เราสามารถทำจิตให้ติดอยู่กับพุโทโธไม่พลากจากกันท่านผู้ฟังลองคิดดูสิว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการนึกพุโทโธถ้าเราไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยเราอาจจะเห็นผลประโยชน์ในการนึกพุโทโธ จะเป็นใครก็ตามถ้านึกพุโทโธคำเดียวตลอดวันอย่างคำติดต่อกันไม่ขาดสายจนไม่ว่างเว้นจิตของท่านจะไม่มีโอกาสส่งกระแสไปสร้างบาปกรรมอย่างอื่นเพราะจิตอยู่พุโทโธอย่างเหนียวแน่นแล้วเมื่อจิตอยู่กับพุโทโธอย่างเหนียวแน่นพุทธานุสติการรลลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเริ่มจะได้ผล ได้ผลตรงที่เราสามารถเอาพุโทโธมาสกัดกั้นบาปที่ใจเอาไว้ทีนี้เมื่อเราเนึกพุโทโธไม่ขาดสายจิตติดอยู่กับพุโทโธพุโทโธอยู่กับจิตแล้วในเมื่อจิตของคนเราเนี่ยถ้าหากว่าจิตมีเครื่องระลึกมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกแล้วเราเก็าอิสิงนั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติตลอดเวลา ความสงบของจิตนั้นจะไม่เกิดขึ้นย่อมเป็นไปไม่ได้อันนี้คืออุบายขั้นต้นแห่งการบริกรรมภาวนาพุทธโธหรือพุทธานุสติทีนี้เมื่อผู้มาบริกรรมภาวนาพุทธโธแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าจิตของเราโดยธรรมชาติของจิตในเมื่อนึกอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวนานๆเข้า จิตย่อมติดอยู่กับสิ่งนั้นในเมื่อติดอยู่กับสิ่งนั้นย่อมเกิดมีอาการสงบความสงบที่จะเพิ่งปรากฏในขั้นแรกคือความเบากายความเบาใจถ้ากายรู้สึกว่าเบาเบาสบายสบายใจก็เบาเบาสบายสบายก็แสดงวาา่าจิตของเรากำลังเริ่มจะสงบแล้วทีนี้ต่อจากนั้น เมื่อเกิดมีกายเบาจิตเบากายก็สงบจิตก็สงบในเมื่อกายสงบจิตสงบสิ่งซึ่งเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติคือนิวรห้าก็ค่อยเบาลงพอหลังจากนั้นเมื่อจิตเกิดมีความสงบก,กันจริงๆแล้วปีติและความสุขจมเกิดขึ้นในเมื่อปีติความสุขเกิดขึ้นในจิต จิตก็พเพลิดเพลินอยู่กับปีติและความสุขนั้นลืมทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องอื่นจิตก็มุ่งตรงต่อความสงบเป็นลำดับเริ่มต้นแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิเป็นลำดับลาดับไปก็แสดงว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบก,กายควรจิตควรกายคล่องจิตคล่อง มื่อมันคล่องตัวทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะในขณะน,นี้ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกว่ามีความสบายอย่างมากบางทีเผลอนั่งสมาธิอยู่ตลอดคืนยังรุง่งถ้าจิตไม่ถอนจากสมาธิอันนี้คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นในกาลา้วยบริกรรมภาวนาแม้แต่เราจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นเมื่อผลเกิดขึ้น ก็มีลักษณะอย่างเดียวกันบริกรรมภาวนาเนี่ในขั้นต้นเรานึกถึงบริกรรมภาวนาเรียกว่าวิตกเมื่อจิตจดจ้องอยู่กับบริกรรมภาวนานั้นไม่ภากจากกันเรียกว่าวิจารณความดูดดื่มของจิตกับบริกรรมภาวนาซึมซาบเข้ากันแล้วก็เกิดมีความอิ่มอกอิ่มใจเรียกว่าปีติ ในเมื่อปีติเกิดขึ้นสุขอันเป็นผลผลปล่อยได้ก็าตามมาในเมื่อปีติและสุขเป็นเครื่องเลี้ยงจิตจิตก็ย่อมดำเนินไปสู่ความสงบเลื่อยไปจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิที่นี้สมาธิมีสามขั้นตอนหนึ่งขณิกาสมาธิสองอุปจารสมาธิสามอัปปนาสมาธิคณิกาสมาธินั้นเราหมายเอากันเทียงแค่ไหน ความสงบปั๊บแวบเพียงนิดหน่อยหรือมีแสงปรากฏปั๊บแล้วก็หายไปนั่นแสดงว่าจิตสงบนิดหน่อยอันนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิเมื่อจิตสงบนิ่งว่างสว่างลงไปแล้วจิตยับยั้งอยู่ในความสงบได้นานพอสมควรซึ่งเป็นสิ่งที่สเสศษเข้าไปใกล้ต่อความสงบนิ่งความรู้สึกว่ามีลมหายใจปรากฏอยู่ ความรู้สึกว่ามีกายก,ายก็ปรากฏอยู่แต่จิตอยู่ในลักษณะที่มีปีติในความสุขตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าจิตอยู่ในอุปจารสมาธิพลันจิตละเอียดยิ่งเข้าไปกว่านี้ปีติในความสุขหายไปแม้แต่กายซึ่งมีปรากฏอยู่ก็หายไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างหมดยังเหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียว แต่จิตรู้อยู่เฉพาะที่จิตอันเดียวเท่านั้นไม่มีอาการแห่งความรู้สึกนึกคิดใดๆปรากฏขึ้นไม่รู้เรื่องภายนอกกายก็ไม่มีลมหายใจไม่มีมีแต่จิตดวงเดียวล้วนวนนิ่งสว่างสวัยอยู่อันนี้เรียกว่าจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิจิตอยู่ในอัปปนาสมาธินี้ท่านเรียกว่าจิตถึงขั้นสมถกรรมฐาน สมถกรรมาฐานที่จิตอยู่ในความนิ่งสงบอย่างนี้จิตย่อมไม่เกิดความรู้จึงมีคำกล่าวว่าผู้บริกรรมภาวนาพุทโธจิตได้แต่เพียงแค่ขั้นสมถกรรมาฐานท่านว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องแต่ความจริงถ้านนับภาวนาได้สังเกตดูให้ดีแล้วการบริกรรมภาวนาทุกอย่าง จะทำจิตให้สงบนิ่งลงเพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้นลองคิดย้อนหลังไปดูสิว่าถ้าหากว่าท่านผู้ใดเคยภาวนาพุโทโธจิตสงบเป็นสมาธิได้พอภาวนาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธไปพอจิตมีอาการเคลิม้มเคลิ้มสงบลงไปสว่างขึ้นมาแล้วคำภาวนาพุโทโธหายไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจได้ว่าการบริกรรมภาวนาจิตสงบลงได้เพียงแค่อุปจารสมาธิไม่ถึงอัปปนาสมาธิเพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาทุกอย่างจึงทำจิตให้ถึงอัปปนาสมาธิหรือขั้นสมถะไม่ได้ถ้าอย่างนั้นการภาวนาพุโทโธนี่จะได้ผลครบาอาจารย์มีคำแนะนำในตอนนี้ว่า เมื่อภาวนาพุโทโธทำจิตให้สงบนิ่งสว่างลงไปแล้วคำบริกรรมภาวนาหายไปเมื่อคำบริกรรมภาวนาหายไปแล้วไม่ต้องนึกถึงบริกรรมภาวนาอีกให้กำหนดรู้จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่เท่านั้นและถ้าในช่วงนี้ลมหายใจปรากฏให้ยึดอารมณ์หายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปนึกคิดอะไรความคิดว่าลมหายใจสั้นก็ไม่ต้องคิดลมหายใจยาวก็ไม่ต้องคิดเป็น่เพียงรู้อยู่เฉยๆเราเป็นผู้หายใจแม้ว่าทำไมไม่คิดว่าลมหายใจสั้นหายใจยาวเราย่อมรู้ในเมื่อผู้ภาวนามายึดอารมณ์หายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ นักๆเข้าลมหายใจจะเป็นสื่อนำจิตให้ดำเนินเข้าไปสู่ความสงบอย่างแน่วแน่คืออัปปนาสมาธิในความเป็นจริงในประสบการณ์เป็นอย่างนี้ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ภาวนาพูดโทรหรือบริกรรมภาวนาทำเทไรจิตมันก็ไปสงบนิ่งนิ่งนิ่งเน่งอยู่เพียงแค่อัปปนาสมาธิไม่เกิดความรู้อะไร เมื่อจิตสงบนิ่งอยู่ในอัปปนาสมาธิไม่เกิดความรู้จริงๆมีแต่สภาวะรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวแต่เราจะทำปัญญาให้เกิดเมื่อใดเราเพึงคอยสังเกตุว่าจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิพอปรากฏว่ามีร่างกายเมื่อมีร่างกายแล้วความคิดขึ้น ในเมื่อเกิดความคิดขึ้นมาแล้วผู้ภาวนาไม่ควรจะปล่อยโอกาสให้ทำสติตามรู้ความคิดนั้นไปเรื่อยๆเจ็ดคิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดรู้เพียงแต่กำหนดรู้อย่างเดียวอย่าไปช่วยมันคิดความคิดนั้นจะเป็นคิดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสารพัดอะไรก็แล้วแต่หน้าที่ของผู้ปฏิบัติเพียงแค่ทำสติตามรู้อย่างเดียว ในเมื่อเรามาทำสติตามรู้ความคิดที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปก็เป็นการพิจารณาวิปัสนากรรมาฐานเพราะความคิดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปมีปรากฏอยู่ในจิตตลอดเวลาผูภ้ภาวนามาเอาความเกิดดับของความคิดเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก เจตย่อมทราบซึ้งและมีความรู้ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งนั้นแต่ถ้าหากว่าจิตของเราดูแต่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับอยู่เฉยๆไม่มีความรู้อะไรเกิดขึ้นพรมจิตก็อยู่ในแค่สมถะแต่ถ้าหากว่าจิตเอาความเกิดดับเป็นเครื่องรู้สติเอาความเกิดดับเป็นเครื่องระลกึกหนักๆเข้าจิตย่อมจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของอของความคิดเอง ในเมื่อกำหนดหมายความเปลี่ยนแปลงอันนี้จะสัญญาความสำคัญมั่นหมายว่าไม่เที่ยงย่อมเกิดขึ้นกับจิตของผู้ปฏิบัติในเมื่อจิตสำคัญมั่นหมายในความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงคือความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงคืออน,นิจจังอน,นิจจังก็คือความไม่เที่ยงเมื่อจิตรู้ความไม่เที่ยงของสภาวะที่เกิดดับกับจิตเจตก็ย่อมก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาด้วยประการนี้ แต่ถ้าท่านทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิแล้วเมื่อสมาธิถอนออกมาปล่อยโอกาสให้มันผ่านไปโดยไม่กำหนดรู้ความคิดต่อก็เป็นอันว่าการภาวนาจิตของท่านก็ติดอยู่เพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้นเองทีนี้สิ่งที่เป็นเครื่องหมายแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกเป็นอนัตตาก็หมายถึงความคิดที่เกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิตนั่นเอง ในเมื่อมีความคิดเกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิตจิตมีเครื่องรู้โดยเอาความเกิดดับเป็นเครื่องรู้สติเอาความเกิดดับเป็นเครื่องระลึกในเมื่อเกิดมีความสําคัญมั่นหมายว่าไม่เที่ยงเกิดขึ้นภายในจิตจิตก็ก้าวเดินเข้าไปสู่วิปัสสนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจในขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายพึงจงพึงสังเกตด้วยประการอย่างนี้ที่นี้ในเมื่อเรามาเจริญพุทธ,ธานุสติ เธอทำสมาธิในขั้นต้นจนคล่องตัวแล้วเพื่อจะให้จิตของเราเนี่ยมีสติปัญญาปฏิวัติตนไปสู่การพิจารณาในขั้นที่สองอันนี้เป็นแบบของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระอุบาลีสอนตอนต้นเจริญพุทธานุสติเมื่อเจริญพุทธานุสติคล่องตัวแล้ว ท่านต่อไปเพื่อจะฝึกขัดจิตให้เกิดสติปัญญาท่านให้พิจารณาอสุภกรรมฐานซึ่งเรียกว่าอสาุพังซึ่ง <c oughs> อหมายถึงการพิจารณาอาการสามสิบสองอย่างพระพิสุสง์ที่บวชในพระพุทธศาสนาในวันแรกพระอุปชายะท่านสอนมูลกรรมฐานคือกรรมฐานห้า ท่านนำให้ว่าเกสาโลมานาขาทันตาตาโจแล้วก็ว่าย้อนกลับมาตาโจทันตานาขาโลมาเกสาแล้วก็แนะนำให้พิจารณาสิ่งทั้งห้าให้เห็นเป็นของปฏิกูลหน้าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งามเพื่อจะให้จิตู้ซึ้งลงไปถึงแก่นแห่งความเป็นจริงว่าเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดจริงๆเพื่อจะได้เป็นอบายถ่ายถอนราคะความกำนัดจินดีไม่ให้เกิดขึ้นคลุ่มลุมจิตใจ เราจะได้อยู่เจ็นเป็นสุขในพระธรรมวินัยสืบไปอันนี้เป็นการฝึกหัดจิตให้มีการก้าวเดินไปสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาถ้าหาว่าใครจะสามารถกำหนดพิจารณาไปจนครบอาการสามสิบสองก็ได้ในขั้นนี้ท่านสอนให้พิจารณากายทั้งปวงนี้ให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามหน้า